ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองนะกับการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรกของพิงกี้หลังที่ศาลให้ประกันตัวชั่วคราว
ใช่แล้วค่ะปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะนักแสดงค่ะสำหรับสาวพิ้งกี้สาวิกา ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มสดใสท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาตั้งตารอนับร้อยค่ะหลังถูกปล่อยตัวชั่วคราวนะคดี Forex 3D ค่ะและศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM ชั่วคราวเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดงเราไปเจอเจ้าตัวให้อัปเดตเรื่องราวชีวิตตัวเองดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ตามครับ
ไม่ตื่นเต้นมากค่ะก็เรียกได้ว่าปรับตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
จริงๆน้องเป็นคนมีไฟมากตอนก้าวเท้าเข้าบ้านคือแบบอยากทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่อยากทำงานตลอดเวลาค่ะ
คือเหมือนเราได้เข้าไปเรียนรู้ชีวิต <laughs> แล้วก็ได้ไปพบเจออะไรบางอย่างในประสบการณ์สุดโต่งอะค่ะคิดว่าแบบนั้น คิดว่าคือความจริงก็มันเป็นความจริงที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแล้ว กฎหมายก็คือตามเราก็สู้ตามกระบวนการกฎหมายนะคะตามที่มันเป็นแล้วก็ กฎหมายว่ายังไงก็สู้ตามนั้นส่วน ฝากชีวิตไว้ที่พี่ปิ๊กเพราะว่าพี่ปิ๊กก็คอยดูแล
เป็นเรื่องขบวนการในทางศาลศาลเองก็ได้มีการนัดสืบพยานเอาไว้แล้วล่ะครับ ครับที่เหลือก็คือรอขั้นตอนขบวนการพิสูจน์ในทางศาลครับ
กำลังใจกี้กับทุกคน ดีมาก
ยังไปเยี่ยมคุณแม่อยู่ไหมคะ
ส่งพลังให้แม่ไปค่ะเพราะว่าด้วยตัวเราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อ
ขอความกรุณาศาลเพราะว่าเราติดเรื่องของจะต้องมาเนี่ยฮะ
ถ่ายทำ
มาถ่ายทำ
ก็ว่ากันไปค่ะติดตามผลงานเธอแล้วกันนะคะว่าจะออกมาแล้วงานการแสดงอะไรยังไงอะเนาะ
ใช่ครับส่วนเรื่องคดีความศาลก็น่าจะเรียกอีกทีประมาณช่วงสิงหา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อัปเดตกันหลังจากนั้นประมาณ 2-3 เดือนนะครับ
ค่ะ